ต้นหอมลงภาพอวดวันเกิดตั๊กศิริพร เป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องในวงการบันเทิงที่รักกันเหนียวแน่น สำหรับคู่ของต้นหอมศกุนตลากับตั๊กศิริพรอยู่ยอด และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของตั๊กศิริพร แน่นอนว่าเป็นวันดีๆ วันพิเศษของพี่สาวคนสนิท ต้นหอมจึงได้โพสต์ภาพแบบน่ารักและเขียนคำอวยพรไว้อย่างซึ้งใจ Happy Birthday แม่จ๋าแม่ไม่ได้คลอดหนูมาจากกีแม่ แต่หนูก็รักแม่สุดหัวใจตับไตไส้พุง หนูรักในความฟอสตาฟ้าในยุคของแม่ ไอรักมาก ซึ่งการอวยพรวันเกิดของต้นหอมที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่ก็ไม่ธรรมดา เพราะแต่ละภาพที่เธอหามานั้น เป็นภาพเก่าย้อนอดีตสมัยแม่ตั๊กยังละอ่อนถ่ายแบบในชุดว่ายน้ำ หลายคนเห็นแล้วต่างบอกว่าเธอสวยไม่ส่างจริงๆ ซึ่งทางด้านเจ้าตัวเมื่อเห็นข้อความพร้อมภาพอวยพรวันเกิด ถึงกับลั่นขำเหมือนกันไอ้ลูกบ้าสรรหารูปนัก แม่ก็รักลูกที่สุดเหมือนกันจ้ะ ขอให้ลูกน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ แม่รักลูกมากๆเลยนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ